โอ้มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ
ใช
เป็นยัง่ไงกันบ้างสนุกไหมเอ่ย
โอ้โห อยากจะบอกว่า
ใช่มุกสนุกไหม
เออเล่นมุก
ไม่ต้องขำก็ได้อยากเล่นเฉยๆ
<laughs> วันนี้นะหลายคนนะมารอสามหนุ่มนะตั้งแต่งานยังไม่เริ่มเลยอะคิดดู
ตั้งแต่ตีสองของเมื่อคืนอะ
ตีสองเมื่อคืนเลยครับโอ้
คือมา set up พร้อมทีมงานเลยใช่ไหม
คือมากางเต็นท์นอนที่หน้าเวทีเลยใช่ไหมครับ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
โอ้
งี้ดีกว่านะคะ
โอเค
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสามหนุ่มนี่ชอบดูฟุตบอลไหมเอ่ย
ผม
ครับ
อ่ะผม
เอา
ผม
ให้ที่รักดิฉันก่อน
ใคร
อ่า
ที่รัก
อ่ะอย่าเล่นเดี๋ยวไปนะ โอเคได้คือผมปกติแล้วผมไม่ค่อยดูฟุตบอลเท่าไหร่
ค่ะ
ครับผมก็จะไป
พี่ดูอะไรครับ
วาดรูปดูร้องเพลงอะไรของผมมากกว่าแต่
อ๋อ
ค่ะ
ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ผมเริ่มดู
จ้ะ อ๋อ
ครับผม
แล้วเชียร์ทีมไหนคะ
อืม
วันนั้นตอนงานแถลงข่าวผมยืนข้างท่านทูตสวีเดน
โอ้โห
เพราะฉะนั้น
โอ
เพราะฉะนั้นเชียร์เยอรมันครับ
เอ้ย
ขอโทษนะ
ถึงโป๊ะถึงโป๊ะ
ไม่เขาแชมป์ 3 สมัยไงเยอรมันอ่ะ3
อ๋อ
สมัยแล้วบอลโลก
ใจตรงกันเลยค่ะใจตรงกันเลย
ยูโร
เยอรมัน
เยอรมัน
ชอบกินไส้กรอกเยอรมัน
สามสมัยนี้อะไรนะฮะเยอรมันเนี่ย
เยอรมัน
ฟุตบอลโลกหรือว่ายูโร
ยูโรสิ เอาเช็คข่าวมาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
คนต่อไปคนต่อไป
หลังเวที ให้น้อง
ครับ
ชอบทีมไหน
เนสบ้างดีกว่านะคะว่าชอบทีมไหนชื่นชอบใครเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า
ครับ ต้องถามที่รักของเนทเลยว่าชอบทีมไหนครับ ฮะ สเปนเหรอครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าอะไรครับ ไม่เขาบอกว่าเพราะว่านักฟุตบอลมันหล่อเหมือนเน็ตไงฮะ โอ้ โอ้
อะไรไง
สเปนครับ
จะบอกว่า
เราก็ชอบสเปนครับ
ตอนแรกจะเชียร์อังกฤษวันนี้ทำทรงแบ็คแฮมมาด้วย
ค่ะ นี่ ที่รักที่ฉันทำอะไรก็น่ารักไปหมดแหละ
เอาเขาสิ ไม่มีใครอวยตัวเองกันเนี่ยแหละ
เออ
เฮ้ยคนต่อไปน้องเล็กจะอวยไหม
นะ
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าถึงน้องเซนน้องเนสทำท่ากระทิงดุให้ดูหน่อย
คะว่าไงคะ
นี่ไงครับ
ทำท่ากระทิงดุ
กระทิงดุ
เฮ้ย
นี่แหละครับ ก็ทำไปได้นะ
เข่าด้วย
อยากเล่นมุกนึง
เข่าด้วย
เอาด้วย
ไม่เล่น
เฮ้ย
ครับ
ทีนี้น้องสุดท้องเราบ้างดีกว่า
น้องเล็กดีกว่าน้องเล็ก
น้องสุดท้อง
ครับผมก็จากปีที่แล้วเนี่ยกันเคยบอกกับผมว่ากันเดอะสตาร์บอกว่าให้เชียร์ทีมอังกฤษครับแล้วตั้งแต่นั้นเราก็เชียร์ด้วยกันมาแล้วมีครั้งนี้ที่เป็นบอกว่าวันนั้นเอ้ยวันนี้ดูนัดนี้ปรากฏว่าตกรอบ แต่เชื่อว่าครั้งนี้ไม่ตกแน่นอนนะยังไงก็ช่วยกันเชียร์ทีมอังกฤษด้วยละกันครับ
อังกฤษค่ะ แล้วสามหนุ่มรู้หรือเปล่าว่าแฟนคลับนะคะแล้วก็ทุกคนที่มาในงานนี้นะจะมีหนึ่งท่านที่ได้รางวัลใหญ่ของเรา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะรางวัลใหญ่ที่ว่านะคะก็คือตั๋วเครื่องบินไปกับแอร์เอเชียภายในประเทศไทยนะคะหนึ่งรางวัล
ค่ะ
ที่ไหนครับ
เลือกได้เลย
นี่เลย
จะไปจังหวัดไหนเลือกได้เลย
ใช่
ฮะ
นะคะ
ค่ะ
อ๋อผม
จังหวัดไหนก็ได้
คือ
ท่านเดียวเหรอครับ
นึกว่าบินจากสุวรรณภูมิไปลงดอนเมืองครับไม่ใช่
ท่านเดียว ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
ทำไมนั่งแท็กซี่เลยง่ายกว่า
เรา
โอ้ยอย่าว่าน้องมุกไม่เอามันฆ่าเวลาได้อยู่นะ
เดี๋ยว
เออ
เนี่ยเล่นมุกเยอะเดี๋ยวแจ้ก็หอมแก้มซะเลย
โอ้โห เอาคนนี้เป็นกับพี่ดิวไม่ใช่เหรอ
มีอย่างนี้มาเลยนะ
เออแฟนกับใคร
คุณ
เออ
โอเค
อย่าสองใจ
อ่ะเราจะให้
พี่ดิวแล้วกันครับ
พี่ดิวอ่ะคุณดิวแล้วกัน
ให้พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ใหญ่
ล้วงเข้าไปเคยล้วงไหมคะ
โอเค
ได้แล้วครับ
ผู้โชคดีคือ
อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าอยู่หรือไม่อยู่เราให้หมดเลย
ชื่อคุณ
คุณ
นิชัญญา
คุณนิชัญญา
อะไรวะ กันละ
นามสกุล
กลัวทานนท์เหรอ กันละวทานนท์
อยู่ไหม อยู่ไหมค่ะขึ้นมาเลยมา
อยู่ไหม ขออนุญาตเช็ค
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวต้องบินแน่
เบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวเช็คเบอร์โทรเดี๋ยวเช็คเบอร์โทรขึ้นมาเลย
085094ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวขึ้นมาบอกสามคนสุดท้าย
มา ยินดีด้วยค่
ขึ้นมา
ยินดี
ะ
ยินดีด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับยินดีครับ
เรียกได้ว่า ถ้าเกิดว่าได้ข่าวว่าเดอะสตาร์ไปโชว์จังหวัดไหนคุณใช้สิทธิ์นั้นได้เลยนะ
ตามไปเลยจ้ะตามไปเลย
ใช่
สามคน
จ้ะ
ตามไปได้
สุดท้ายคือ
ไว้บอกเลยลูกสา
โอ้โอ้ขอบคุณครับ
ว ค่ะ
เย่เย่
อยากจะไปจังหวัดไหน
ถ่ายรูป
จังหวัดไหนได้พี่ดิวไปด้วย
โอ้
โอ้โห ทีมงานครับจับตั๋วเครื่องบินให้ผมอีกใบครับ
ได้
นะคะเดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะกล้องไหนเอ่ยกล้องไหนเอ่ย
ชิดๆนิดหนึ่งค่ะ กล้องกลางเลยค่ะ
กล้องกลางนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมีนะคะ สมมติถ่ายรูปอยู่ดิว
นะ
เมื่อกี้ไม่เห็นไงสมมติถ่ายรูปอยู่ในคอ
ยังไงขอท่าถ่ายรูปเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ยังไงนะเมื่อกี้คุณถ่ายยังไงนะ
เอาเนสด้วยเอาสิ
ดูตาต้องแป๋ว
แล้วก็มือขวานั่นเลื้อยไปโดนเซน
โอ้ย น้องมีครั้งเดียวน้องใช้ให้คุ้มนะลูกนะ
เอาคุ้มเลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วกันนะคะก่อนที่สาวหนุ่มจะลาไปเดี๋ยวให้แต่ละคนฝากผลงานก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะเริ่มต้นที่พี่ใหญ่เลยแล้วกันจ้ะ
พี่ใหญ่ เราสองคนต้องฝากด้วยกัน
เออใช่
เพราะว่าวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะครับผมละครซิทคอมเรื่อง
ใช่ครับ วันที่มีรักครับ
ครับผมจะ on air แล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยเวลากี่โมง
เป็นกี่โมงอ่ะ 5:30 ประมาณ 5:30 นะครับ 6 โมง
เอาสิ
6 โมงครับก็ 5:30เปิดทีวีรอไงครับ
โลเปล่า
5:30นะครับช่องไหนฮะ
ช่องเก้า
ทางโมเดิร์นไนน์
เซ็นบ้าง
ครับได้ครับ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ก็
ดอกโศกครับผม เราพอดีว่าปิดกล้องไปแล้วเข้าใจว่าจบไปแล้วยังไม่จบนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับทางช่อง 5 นะครับเวลากี่โมงครับ
สองทุ่ม 20นะครับไงก็ดูด้วยแล้วก็มีรายการ
รายการ
ของเรา
รายการ
รายการอะไรนะ
Star Club Close to ครับผม
ดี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 
ก็จะมีพี่ดิวแอปเปิลแล้วก็เซนแล้วก็มี
น้องแจม
น้องแจมด้วย
ครับผมน้องเอ็มดีด้วย
ใช่ครับ
เยอะจริงๆ
ช่อง Act Channel
ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์9โมงเช้าถึง10โมง
นะคะ
ถ้า จดไม่ทันฟังไม่ทันจำไม่ได้นะคะ โทรศัพท์สายตรงหาพี่ดิวได้เลย
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะกับ
ผมบอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยไหมเนี่ย
นั่น
บอกได้เลยบอกได้เลย
ได้ครับดอกจัน123 032แล้วโทรออกครับ
ฉันว่า
โทรเข้ามาโอ้ได้
ต้องเล่นมุกนี้
ได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสามหนุ่มค่ะ คุณเนสคุณดิวและคุณเจนเดอะสตาร์ นะคะ